ครูทอมถามครับว่าเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับ ไม่ตายก็คางเหลือง เคยได้ยินคุ้นๆไหม
หนังสือ
ไม่เคยทีมกอไก่เคยไหมครับ
คุณครับ
คุ้นๆนะครับกองเชียร์เคยได้ยินไหมครับ
เคยค่ะ
ไม่ตายก็คางเหลืองนะครับ เป็นสำนวนไทยนะครับที่เรามักจะได้ยินหรือใช้กับเหตุการณ์เวลาชกต่อยกันแบบนี้นะครับ คำถามของเราครับถามว่า คางเหลืองมีที่มาจากอะไร
ระหว่างพิการหรือบาดเจ็บครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
ทางเหลืองทางเหลืองพอเวลาทายาเนี่ยพวกเบตาดีนจะคางเหลือง เออบัตร
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
จะตอบว่า
ข้อสองครับบาดเจ็บ
ข้อสองบาดเจ็บทำไมถึงเลือกบาดเจ็บครับ
เพราะว่าเวลาคางเหลืองพอเราทาแบบพวกเบตาดีนอะไรหรืออะไรมันจะคางเหลืองๆนะ
อ๋อสมมุติว่าเวลาเป็นแผลที่คาง
ครับ
แล้วเราเอายาทาแผลมาทา
ครับ
คางมันก็จะเหลืองๆ
ครับ
อ๋อ นั่นแปลว่าเรามีอาการบาดเจ็บเรายังไม่ได้พิการเราแค่ทายาแค่บาดเจ็บ
ครับ
อย่างนี้นี่เองกอไก่แล้วครับถ้ากอไก่มีสิทธิ์ตอบกอไก่จะตอบว่า
พิการ
พิการทำไมถึงคิดว่าพิการล่ะครับ
มันจะขึ้นหนองเปล่าครับเวลาพิการมัน
จะมีน้ำเหลืองๆออกมาเรียกว่าหนอง
เวลาพิการจะมีน้ำเหลืองออกมาเรียกว่าหนอง
หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่าเอ๊ะเวลาคนพิการทุกคนที่จะมีหนองนะครับดูเหมือนไม่น่าใช่นะครับ
ก็บาดเจ็บมันมีหนอง
อ๋อยังไม่ใช่นะครับคนพิการไม่ใช่ว่าจะมีหนองซะทุกคนนะครับอ่ะกองเชียร์แล้วครับกองเชียร์คิดว่าคางเหลืองเนี่ยหมายถึงพิการหรือบาดเจ็บครับ โอ้โหแทบจะประสานเสียงเลยทีเดียวบาดเจ็บนะครับข้อนี้นะครับทีมฮอนกฮูกเลือกหมายเลขหกถ้าตอบถูกก็ได้ไปนะครับถ้าตอบผิด ก็คะแนนตกเป็นของทีมกอไก่นะครับตอบมาแล้วว่าไม่ตายก็คางเหลืองเนี่ยคางเหลืองมาจากบาดเจ็บคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดค่ะ
เด็ดนะครับเด็ดจริงๆด้วยเด็ดจริงๆด้วยนะครับอย่างที่อธิบายมาเลยครับคือเวลาถูกชกต่อยเนี่ยครับปกติเลยเนี่ยคางเนี่ยเรียกว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ถ้าโดนรุนแรงเนี่ยอาจจะถึงตายได้แต่ถ้าไม่ตายเนี่ยนะครับเวลารักษานะครับสมัยก่อนเขาจะใช้ไพลไพลเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับเราจะมาฝนทาแก้ฟกช้ำซึ่งไพลเนี่ยนะครับมันจะมีสีเหลืองคือพอทาที่คางปั๊บคางก็เลยกลายเป็นสี เหลืองนะครับเลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าคางเหลืองนั่นเองนะครับ
เหลือง